คนเราเกิดมาต้องมีบ้านสักหลังหนึ่งต้องมีที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาที่ต้องเป็นไปตามยุคการสมัยที่ว่ามันเหมาะสมนะครับนี่วันนี้ผมบอยศรีธราชพามาดูนี่เห็นไหมฮะอ่านี่ที่ดินตรงนี้ติดถนนลาดยางด้วยนะล้อมรั้วให้ฟรีไม่ต้องเสียเงินอีกแล้วนะครับติดถนนลาดยางมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านโอ้โหวิวหุบเขาอย่างสวยเลยนะครับซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านด้วยเลยอ้าวอยากจะรู้ว่าแปลงนี้มันคุ้มค่ายังไงนะครับเก็บไว้ให้ลูกหลานได้อ่าเป็นมรดกอ่าเรียกว่ามรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้อ่ะอยากจะรู้เป็นยังไงตามผมบอยศรีนาคราชมาเลยแต่บอกก่อนนะน้ำไม่เคยท่วมมาก่อนเลยสบายใจตรงนี้เลยแหละส่งทอดให้กับลูกหลานได้อย่างสบายอกสบายใจเลยกันนะครับผมขึ้นต้นมาอย่างที่บอกนะชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับมีมากสร้างมากมีน้อยสร้างน้อยนะครับไม่มีต้องหากำลังใจในการสร้างนี่แปลงนี้นะโอ้โหถือว่าคุ้มค่าติดถนนลาดยางเลยไม่ต้องไปฝ่าดงฝ่าเรียกว่าอ่าหินคุกไม่ต้องไปฝ่าลูกลังนะถึงหน้าที่เราเลยนะครับแล้วรถผ่านตลอดเวลาเลยนะครับใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันเดี๋ยวพาไปดูที่ที่มันถูกๆซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอคอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไฟฟ้ามีประปามีนะแล้วก็น้ำไม่เคยท่วมมาก่อนนะครับโอ้คนเข้ามาไวมากร้อยสองร้อยคนแล้วขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชพาไปชมนี่โอ้โหลูกค้ามาตลอดเวลาเลยนะครับมาดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าสบายๆอีกหนึ่งที่เลยนะครับนี่เขาล้อมรั้วไว้ให้แล้วอ่าเป็นแปลงของ เค เอส Land เขานะครับของคุณชาญของคุณจอยอ่าล้อมรั้วให้หมดแล้วถมนะอ่ะเขาเรียกว่าถมที่ไว้ในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะไฟฟ้าก็มีประปาก็มีไฟถนนก็เต็มไปหมดไม่ไกลกรุงเทพด้วยอ่าสบายอกสบายใจได้เลยนะครับนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราเจ้าของรูปหล่อของเราผมขอให้ดูก่อนหาว่าภาพโดยรวมมันเป็นยังไงบ้างภูเขาห้อมล้อมนะท่านผู้ชมภูเขารอบด้านเลยนะครับแต่ภูเขาด้านนี้อาจจะไม่สดใสนิดนึงเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งแล้วนะครับกุมภามีนาเมษานี่เริ่มแล้งแล้วฤดูเขาเรียกว่าฤดูฝนนี่เขียวสวยสบายเลยตรงไปนิดเดียวก็เป็นคลองส่งน้ำแล้วตรงไปนิดเดียวไม่ไกลมากก็เขาเรียกว่าเรียกเขาว่าชุมชนใหญ่ไปตัวอำเภอก็ไม่ไกลมากสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับก่อนที่จะไปคุยกันนะครับขอหัวใจรัวๆสักคนละยี่สิบดวงอ่ากดรัวๆเลยคนละยี่สิบดวงแล้วกันนะครับจะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการเรียกว่าเก็บเงินเก็บทองกันอ่าใครจะกู้ธนาคารปลูกบ้านก็ลองมาคุยดูนะครับเบอร์แกเบอร์จำไม่ยากหรอกอ่าท่านผู้ชมห้าร้อยคนละขอบคุณมากอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีราชพาไปคุยกับเจ้าของใจดีอ่ะโทรมาหาได้เลยราคาตรงๆกันเลยอ่ะตามมาเดี๋ยวผมพาไปคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณหน้าคุณตากันอีกแล้วนะครับเอ๊ะอันนี้คุณคุณชาญหรือเปล่าครับ
คุณชาญครับ
อ่ะคุณหน้าคุณตาเลยนะ
ครับผม
คุณชาญนี่อยู่อะไรนะเคอะไรนะ
เค เอส Land ครับ
เค เอส Land
ใช่ครับ
เค เอส Land นี่ก็ได้ข่าวว่าสร้างเขาเรียกว่าทำพัฒนาพื้นที่มากี่แปลงก็ขายหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโอ้โหรถมาเยอะเหมือนกันนะครับคุณชาญผมถามก่อนแปลงตรงนี้เล็กสุดกี่ตารางวาครับ
สองร้อยตารางวาครับ
สองร้อยตารางวาอยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกว่ากลางชุมชนเลยก็ได้
ใช่ครับ
คุณชาญสองร้อยตารางวาเนี่ยผมยังไม่ถามนะว่าอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรผมถามก่อนว่าน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
จะกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยท่วมหรอครับ
ใช่ครับ
เอ่อย้อนหลังไปห้าปีล่ะ
ไม่ท่วมครับ
สิบปี
ก็ไม่ท่วมครับ
ทำไมคุณชาญรู้ล่ะครับ
ผมคนท่าม่วงครับ
คนพื้นที่อ้าวคุณชาญเฉลยมาแล้วนะครับคุณชาญเป็นคนท่าม่วงก็แสดงว่าที่ดินตรงนี้ต้องอยู่ท่าม่วง
ใช่ ใช่ครับ
ตำบลอะไรเนี่ยฮะ
ตำบลพังตุครับ
ตำบลพังตู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดล่ะครับ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเอ๊ะอย่างนี้แปลงอย่างนี้คุณชาญเล็กสุขสองร้อยตารางวาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
มันไกลจากกรุงเทพไหมอะ
เอ่อก็ประมาณร้อยโลครับ
ร้อยกิโล
ใช่ครับ
แล้วจากเนี้ยครับเอ่อเขาเรียกว่าไปขึ้นเส้นอะไรนะเอ็มอะไรนะจำไม่ได้
เอ็มแปดสิบเอ็ด
ไกลไหม
ยี่สิบห้าโลครับ
ก็ไม่ไกล
ครับ
เอ๊ะคุณชาญครับตรงเนี้ยท่าม่วงกาญจนบุรีพังตู่ของเราเนี่ย
ครับ
เล็กสุขสองร้อยตารางวาเกินราคาสักหน่อยว่าเท่าไหร่อะครับ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ
ใช้เงินจองเยอะไหมครับ
สามหมื่นบาทครับ
ก็ไม่เยอะมาก
ครับผม
ไฟฟ้ามีไหมอะฮะ
มีครับ
ประปา
มีครับ
เพื่อนบ้าน
มีครับ
รั้ว
มีครับ
ครบหมดเลย
ครับ
ค่าโอนใครออกครับ
อ่าทางโครงการออกให้ครับ
แทบไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวให้คุณชาญเดินพาชมไปดูซิว่ามันตรงกับที่เราพูดกันไหมนะครับ
ครับ ครับ
ผมถามคุณชาญนิดนึงผมมายืนเนี่ยคุณชาญครับ
ครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงรถเนี่ยนะมันถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นไหนเส้นจากไหนไปไหนเส้นอะไรยังไงอะครับ
อ่ามันเป็นเส้นลัดกับถนนทางหลวงเนี่ยครับลัดมาเข้ามาตรงเนี้ยได้ แล้วก็ไปออกริมคลองเพื่อไปราชบุรี
อืม
แล้วก็เข้าตัวท่าม่วงก็ได้ครับ
ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ทำไมรถวิ่งกันทั้งวันเลยล่ะ
ก็ข้างในก็จะมีชุมชนนะครับ
มีชุมชนใหญ่
ใช่ครับ
อ่ะรถเนี่ยนอกจากว่ารถสัญจรผ่านแล้วเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าประชาชนในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คุณชาญนิดนึงที่เราเนี่ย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 มีทั้งหมดโครงการเนี่ยได้ข่าวว่าครึ่งโครงการเนี่ยจับจองไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อย่างแปลงที่เรายืนนี่ไปยัง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วถ้าไปอีกแปลงหนึ่งล่ะครับ
อ่ายังอยู่ครับแปลงนู้นยังอยู่
ยังอยู่เอ๊ะก็แสดงว่าเนี่ยมีคนมาซื้อหากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนครับ
ก็อ่ามีคนท่าม่วงก็มีครับ คนกรุงเทพ คนนนทบุรี
อืมเอาง่ายๆว่าคนในคือคนในพื้นที่อ่าแล้วก็คนจากกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณชาญผมถามก่อนโอ้โหลมมันแรงมากๆเลยคนสนใจคุณชาญวางจองสามหมื่นนี่นัดชมได้ทุกวันไหมครับ
อะไรนะครับ
นัดชมได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีครับ
คุณชาญของเราเนี่ยมันใกล้กับอะไรบ้าง
อ่า
ถ้าจับพิกัดวัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้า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 เอาที่คนรู้จักเลยก็วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือก็ประมาณสิบสองสิบสามโลครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่แล้ว
สิบสิบสิบสองถึงสิบสามโล
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ใกล้มาอีกนิดคุณชาญครับ
ครับ
อบตอะไรยังไงจับพิกัดได้ไหม
จับได้อบตก็ประมาณห้าโล
อบตพังตู้ ห้ากิโล
ใช่ครับ
หรือง่ายสุดคุณชาญครับโอ้โหรถมันวิ่งกันไม่ขาดสายเลยนะครับโทรหาคุณชาญนี่เบอร์อะไรนะ
เบอร์นี้เลยครับศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองครับ
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสอง
ใช่ครับเบอร์ของคุณจอยนะครับ
อ๋อใครโทรมาก็บอกขอสายคุณชาญก็ได้หรือคุยกับคุณจอยเลยก็ได้
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนี้คุณชาญคุณจอยทั้งสองท่านเนี่ยโทรหาได้หมดแต่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติยังไม่มีเวลามาดูที่มันสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหมดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
โอนจองเลยได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วทำสัญญาไหมครับ
ก็อ่าได้ทุกเคสอะครับก็สมมุติถ้าโอนจองแล้วนัดโอนไปโอนที่ดินเลยก็ได้
คือ ก็ได้
หรือจะเข้ามาทำสัญญาก่อนก็ได้
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะไปโอนจองที่ที่ดินยังไงโฉนดมันมีแล้วเหรอฮะ
โฉนดมีแล้วครับ
อ๋อโฉนดพร้อมแล้ว
ใช่ครับพร้อมพร้อมโอนครับ
อ๋อ แสดงว่าวันนี้สมมตินะมาดูตอนเช้าเนี่ยบ่ายๆเนี่ยมีเวลาว่างไปโอนก็ได้เลย
ใช่ครับ
สบายเลย
ใช่ครับ
แล้วโฉนดที่สีอะไร
โฉนดคุณแดงครับ
คุดแดงนส
สี่จอครับ
สี่จอจาน
ครับ
ถูกกฎหมาย
ครับ
ตามหลักทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
อ่ะคุณจานเดี๋ยวเดินชมกันสักนิดนึงนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่นี่ให้ดูบรรยากาศนะนี่นี่โอ้โหแถวนี้คุณชาญเขาปลูกผลหมากรากไม้นั่นต้นปาล์มใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ต้นปาล์มครับ
อ่ามีต้นปาล์มแล้วตรงนี้นะของเรามันเสียอยู่อย่างเดียวคือมันเป็นฤดูที่เรียกว่าฤดูแล้งแล้วกันเนาะ
ฤดูแล้งครับ
ถ้าฤดูฝนนี่ภูเขาเป็นไง
เขียวสวยครับ
กี่กี่ลูกครับแถวนี้
โอ้โหเยอะครับรอบเลย
รอบด้าน ภู
ใช่
เขาเรียกว่าภูเขาล้อมเราไว้หมดแล้วอ่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะเขาเรียกว่าสองร้อยตารางวา
ถูกต้องครับ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน พังตุท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับโทรหาคุณชาญก็เบอร์ที่แกถือนั่นแหละไอ้ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อ่ะเดินกันไปสักหน่อยหนึ่งคุณชาญครับอันนี้มีคนอยู่ไหมบ้านหลังนี้
มีครับ
มีเพื่อนบ้านนะครับ
มีครับ
อ่านี่มีรถจอดอยู่แสดงว่าใครมาอยู่เนี่ยมีเพื่อนบ้านแน่นอน
มีครับ
อ่าไม่เหงาเดียวดายแน่นอนเอ้คุณชาญข้างหน้านี่ภูเขาเหรอ
อ่าใช่ครับ
เป็นภูเขานะครับ
ใช่ครับ
อ่าราคาอีกครั้งหนึ่งสองร้อยตารางวาเท่าไหร่นะคุณชาญ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับ
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
ใช่ครับ
ผมข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม
ได้ครับ
คุณชาญไปกับผมด้วยสิฮะอ่าไปดูกันนิดนึงอ่ะขอดูวิวภูเขาดูอะไรสักหน่อยนึงแล้วหนึ่งไร่มีไหม
มีครับ
หนึ่งไร่เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อหนึ่งไร่เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันครับ
อ่ะอย่างนี้ซื้อหนึ่งไร่ก็ได้เขาเรียกว่าคุ้มค่ามากดีกว่าทีฮะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดสองไร่ตารางวามันสี่แสนกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคูณสองมันก็ต้องแปดแสนกว่าแต่ของเราเนี่ย
ใช่ครับ
เจ็ดแสนกว่าบาท
ใช่ครับลดให้ครับมีส่วนลดมามอบให้เลย
ถือว่า ถือว่าคุ้มค่าเลย
ครับ
คุณชาญถามหน่อยในบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยไอ้ติดถนนลาดยางอย่างเงี้ยขายของได้ไหม
ได้ครับ
เปิดร้านค้าได้
ได้ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาซื้อตรงนี้ของคุณชาญเนี่ยฮะเขาซื้อไปทำอะไรกัน
อ่าจะเป็นบ้านอ่าบ้านสวนบ้านพักบ้านตากอากาศแล้วก็เป็นบ้านวัยเกษียณนะครับ
บ้านวัยเกษียณ
ใช่
เอ๊ะถามต่ออีกนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยคนกรุงเทพมาซื้อปริมณฑลมาซื้อคนพื้นที่มาซื้อกะว่าเก็บไว้ในอนาคตอนาคตราคานี่มันจะตกหรือมันจะเพิ่มหรือมันจะยังไงไหมมันเหมือนทองเหมือนเหมือนราคาทองไหม
เพิ่มครับ
ไม่มีรถ
ไม่ครับ
มาพัฒนาซะหน่อยนึง
ใช่ครับ
มาปลูกบ้านซะ สบายเลย
ซื้อเก็บเป็นมรดกก็ได้ครับ
อ่าสบายอกสบายใจค่าโอนก็บอกแล้วออกให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
อย่างเช่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อย ตารางวาคุณชาญ
ครับ
สมมุติว่าชอบเนี่ยมาทำการจับมาทำการจองแล้วที่เหลือเนี่ยมีส่วนเพิ่มอะไรต้องไปจ่ายวันที่โอนอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
แค่นี้จบเลย
ใช่ครับ
ต้องมาเสียค่าไฟฟ้าค่าประปาอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
อ้าวสบายใจกันอีกนะครับคุณชาญเดินอีกนิดนึงฮะเดินไปตรงนู้นจะอยากจะดูมุมนู้นสักหน่อยโอ้โหภูเขามันสวยนะครับ เอ๊ะอย่างนี้คุณชาญไอ้หน้าหน้าที่เราเนี่ยเดินไปคุยกันก็ได้ฮะ
ครับผม
มันหันหน้ามาทิศทิศอะไรถนน
อ่าตรงนี้มันจะทิศตะวันออกอะครับ
อ่ามันจะออกใต้ๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าคุณชาญนี่นี่ท่านผู้ชมบางคนสอบถามมานะครับมีภูเขาอยู่หน้าที่เลยนี่ท่านผู้ชมนี่มีภูเขาหน้าที่มองเห็นอย่างนี้เลยนะครับใครชอบก็ขอหัวใจรัวๆสักคนละสิบยี่สิบดวงหน่อยละกันนะที่มันสวยที่มันคุ้มค่านะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยคุณชาญอย่างเงี้ยผมผมคนเอาง่ายๆเลยคนไทยอะพูดแบบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับคนไทยกลัวน้ำท่วม
ครับ
อ่ากลัวว่าปีเจ็ดสามน้ำจะท่วมเจ็ดสองน้ำจะท่วมนี่มันก็หกเก้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรที่คุณชาญจะพูดให้ทุกคนสบายใจหน่อยว่ามาซื้อที่กับ เค เอส Land แล้วเนี่ยไอ้สองร้อยตารางวาสี่แสนสองหมื่นเก้าพันแล้วเนี่ย อีกห้าปีสิบปีน้ำจะไม่ท่วม
อ่าครับคือเริ่มต้นคือผมเป็นคนท่าม่วงผมจะรู้จุดไหนที่สูงที่ต่ำ แล้วทางเนี้ยผมอ่าทุกโครงการที่ผมซื้อเนี่ยมาจัดสรรเนี่ยครับผมก็จะคัด ว่าเอาที่ที่มันสูงที่ว่ามีทางระบายน้ำหรือที่เราสูงกว่าชาวบ้านนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะลาดที่ตรงเนี้ยเราจะลาดลงไปครับ
อ่า
ไปสุดนู้นตรงนู้นก็จะมีคลองชลประทาน
ก็สบายใจได้
ใช่ครับ
ว่าน้ำเนี่ยไม่ท่วม
ใช่ครับ
เมื่อน้ำไม่ท่วมคุณชาญแล้วเขาเรียกว่าน้ำจากข้างข้างเคียงเนี่ยข้างที่มันจะไหลมาหาเราไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่เคยมีประวัติ
ใช่เพราะว่าเขาก็ลาดลงไปอะครับตามตามธรรมชาติอะครับ
อ่า อ่ะโอเคอันนี้ก็สบายใจคุณชาญเดี๋ยวขอหมุนตัวนิดนึงคุณชาญยืนตรงนั้นก็ได้ครับผมอยากจะดูมุมนี้มากนะครับอ่ะมุมนี้ถือว่าสวยเลยดูบ้านสักหน่อยนึงคุณชาญขยับเข้าไปหน่อยนึงนะครับนี่คุณชาญผมถามต่อ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าคนมาซื้อแล้วนะโอเคมั่นใจแล้วว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนแล้วคนแก่คนเฒ่าคนแก่อะไรต่างๆมาอยู่เนี่ยของกินของใช้เนี่ยมันจะกันดารไหมมันจะแบบทุลักทุเลไหม
ไม่ครับเมื่อกี้เซเว่นก็วิ่งผ่านไป
อ๋อมีเซเว่นส่งด้วย
ใช่ครับ
แล้วโชห่วยชาวบ้านเยอะไหม
ก็เนี่ยลงออกไปแค่แปดร้อยเมตรตรงนี้ก็มีตรงมุมนู้นก็มีครับมุมนี้ก็มี
อ
มีหลายร้านเลยครับโชห่วย
ื ม อ่ะโชห่วยมีละแล้วอย่างนี้ละฮะตลาดนัดมีไหม
มีครับก็แถวแถวอบตเนี่ยครับใกล้ๆสี่โล
สี่โล
ครับสามสี่โลสี่โลห้าโลครับ
มี มีตลาดนัดแน่นอน
มีครับ
อ่าอันนี้ก็โอเคอิ่มแน่ๆนะครับอิ่มอกอิ่มใจโดยการอยู่พื้นที่อิ่มอกอิ่มปากอิ่มท้องสบายแน่แล้วอย่างนี้คุณชาญมันขาดไม่ได้ปัจจัยสี่เมื่อรู้ว่ามีของกินมีของใช้ละนะ โรงพยาบาลอนามัยนี่มันไกลกันไหมอะ
ก็อนามัยก็อ่าอยู่ใกล้ๆอะครับใกล้ๆกับอบตแหละแต่ถ้าโรงพยาบาลก็ อ่าประมาณสิบสามโลครับเป็นโรงพยาบาลท่าม่วง
อ๋อ
โรงพยาบาลประจำจังหวัดอำเภอท่าม่วงเลยครับ
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คุณชาญจากกรุงเทพเนี่ยผมถามวนไปวนมาเพื่อให้คุณชาญงงหรือเพื่อจะได้ตอบผิดตอบถูกแต่คำตอบส่วนใหญ่จะตรงหมดอยากจะรู้คุณชาญอย่างเงี้ยเอ่อ
ครับ
จากกรุงเทพมาเนี่ยมันใช้เวลาสักประมาณกี่กี่ชั่วโมงกี่นาทีคร่าวๆชั่วโมงครึ่ง
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
จับพิกัดนะเนาะอบตพังตุก็ได้ ก็ไม่ไกลมากหรือว่าถ้ำเสือก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ไกลมากอีกอ่ะคุณชาญเดี๋ยวเราขอดูตรงนี้นิดนึงมาดูกันตรงนี้หน่อยนึงนะครับรั้วคุณชาญบอกว่ามีให้สี่ด้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นรั้วอะไรกันยังไงกันบ้างล่ะ
ด้านหน้าจะเป็นรั้วคาวบอยครับ
ด้านหน้า
ครับ
ติดถนนลาดยางเนี่ยเป็น
รั้วคาวบอยสามชั้น
เป็นรั้วคาวบอยให้สามชั้น
ครับ
แล้วข้างหลังล่ะ
ด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นรั้วลวดหนามครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็สบายอีกว่าไม่ต้องมาทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ใช่การอาณาเขตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ล้อมรั้วแล้วก็สบายอกสบายใจได้
ใช่ครับ
มันยังมีอีกคุณชาญคนซื้อส่วนใหญ่นะครับเขาซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าอยากอยากจะปลูกบ้านอยากจะปลูกผลหมากรากไม้ดินตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงดินเดิมเขาเลยเขาปลูกได้ครับแต่ถ้าอยากจะถมก็ก็ได้ผมก็มีอ่าผู้รับเหมา ให้คำแนะนำได้ครับ
มีแนะนำเอ๊ะผมลืมเบอร์คุณชาญแล้วเบอร์อะไรนะ
ใช่ นี่ครับศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสองครับ
ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด สอง โทรได้ตลอดไหม
โทรได้ตลอดครับ
นัดชมได้ตลอดไหม
ได้เลยครับ
อ่ะโอเคขออนุญาตทางเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกันเนาะนี่คุณชาญฮะภูเขาเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าฝนมันไม่ตกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
หน้าฝนเป็นยังไง
หน้าฝนเขียวชอุ่มสวยครับ
เขียวสวยเลย
ใช่
แต่ผมเห็นนี่นี่นี่อันนี้ต้นเผือกหรือเปล่า เผือก
อ่าใช่ใช่ครับ
เผือกมะเขือพวงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นก็แสดงว่าดินตรงนี้ถ้าเป็นดินธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าน้ำถึงเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยเขาลดน้ำเขาติดสปริงเกอร์เยอะเลยนะฮะไอ้คุณชาญถามต่อ
ครับ
น้ำตรงนี้เป็นน้ำอะไรนะ
น้ำประปาหมู่บ้านครับ
แรงไหมฮะ
อ่ามันก็จะมีช่วงที่แรงแล้วก็ช่วงที่คนใช้เยอะอันนี้ก็ยอมรับว่ามันจะมี drop ลงหน่อย
ถ้าคนใช้พร้อมกันเยอะๆ
ก็ drop ลงครับ
มันก็จะไม่แรงมาก
ใช่ครับ
แก้แก้ไขปัญหายังไง
อ่าเราก็ติดตั้งอ่าถังก็ได้ถังพันลิตรนะครับแล้วเราก็ติดมอ
ถังเก็บน้ำ
ใช่แล้วเราก็ใช้มอเตอร์ส่งเข้าบ้าน
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้คุณชาญบางคนเขาบอกว่าอยากจะมาเจาะ submerse pump เจาะบ่อบาดาลเพื่อปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ย
ครับ
มันเจาะได้ไหม
ได้ครับ
สบายเลย
ครับ
ลึกไหมครับ
อืมตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ
อืมแต่เอาง่ายๆว่าผมเดาๆน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบเมตรประมาณนะคร่าวๆ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบไม่เกินนี้ คิดว่าไม่เกินแสนมั้ง
เออไม่เกินครับ
ถ้าเจาะ submerse pump นะครับ
ใช่
คุณชาญโอ้โหรถอย่าอย่าเพิ่งขยับไปนะโอ้โหเยอะจริงๆแล้วอย่างนี้คุณชาญผมถามต่อก่อนเดินนะครับก่อนเข้าไปดูในที่เราเนี่ยอย่างนี้คุณชาญครับ
ครับ ครับ
สมมุติว่าซื้อไปแล้วเนี่ยอยากจะปลูกบ้านมีผู้รับเหมาแนะนำไหม
อ่าช่วยจัดหาให้ได้ครับ
หาให้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในที่เราสักหน่อยหนึ่งคุณชาญจะไปแปลงไหนพาผมไปสักแปลงหนึ่งเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับแปลงไหน
เอาไปนี้ก็ได้ครับ
อ่ะไปเลยครับตามคุณชาญมาเลยอยากจะได้ดูดินดูทิศดูทางเนี่ยท่านผู้ชมดูถนนดูถนนต้องรีบดูนะครับถ้าดูช้านี่เดี๋ยวจะไม่ได้ดูเพราะรถมันจะเฉียวไปนะครับเดี๋ยวให้คุณชาญพาไปดูข้างในนะครับระหว่างเดินเนี่ยผมขออนุญาตพูดซ้ำผมกับคุณชาญเนี่ยนะอยู่ที่ตำบลพังตุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับจับพิกัดอบตพังตุก็ได้นะครับสองร้อยตารางวาเริ่มต้น
นี่ครับรถมา
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แถมฟรีรั้วสี่ด้านนะครับดินเดินนี่ปรับไปแล้วนะครับมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านโฉนดนี่อยู่ในมือคุณชาญจะถือมาหมดแล้วนะครับออกค่าโอนให้ทั้งหมดเอ้คุณชาญอันนี้ดินเดิมๆเลยเหรอ
อ่าใช่ครับดินเนี่ย
เขาเขาเขาเรียกว่าดินอะไร
ร่วนปนทรายครับ
ดินร่วนปนทรายนะครับเดี๋ยวเดินไปสักนิดนึงไม่ใช่หรอกคุณชาญ
ครับผม
ผมหลอกล่อคุณชาญมานี่จะให้ดูในที่เรานี่ตรงนี้สวยมากข้างหลังคุณชาญเนี่ยนะครับขออนุญาตนิดนึงนี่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 ถึงแม้ภูเขามันจะเขียวใช่ไหมไม่เขียวใช่ไหมฮะ แต่ทำเลมันสวย <coughs> เอ๊ะตรงนี้ผมเห็นเขาเรียกว่าถังแชมเปญด้วย เป็นของเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อ่าเป็นของอบตครับ
อบต เอ๊ะน้ำตรงนี้เราใช้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยเหรอฮะ
เขาก็จะเชื่อมในหลายจุดอะครับทางไอ้แทงแชมเปญนะครับ
อ๋อ โอ้โห อย่างนี้ก็สบายเลยนะครับ ภูเขาค่อนข้างจะสวยอยู่หลาย ๆ ลูกเลย เมื่อกี้คุณชาญบอกว่าเป็นดินร่วนปนทรายใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลูกอะไรก็ได้
ใช่ครับ
แถวนี้ส่วนใหญ่ปลูกอะไรอ่ะ
อ่า ถ้าปลูกพืชเกษตรที่เขาทำกันใช่ไหมครับ
ครับ
หลักๆที่ผมจะเห็นเยอะก็จะเป็นอ่ากระชายครับ
กระชาย
ด้านข้างนี้เป็นพริก
โอ้ เรียกง่ายๆว่าผักสวนครัว อ่ากระชายพริกมะเขือพวง
ใช่ครับ
เผือกนะ
ครับ
แล้วก็พวกอะไรล่ะคะน้าเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ข้าวโพดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ท่าม่วงผมถามคุณชาญนิดนึง เรามาอยู่ในที่ของเราแล้วที่เราขายเนี่ย ท่าม่วงนี่คุณชาญนะ
ครับ
อากาศมันเป็นยังไงหน้าร้อน
อ่ามันก็จะอ่าร้อนๆแต่ว่ามีลมแสบๆนิดนึง
แสบๆแสบๆยังไงอะ
<laughs> ก็มันร้อน
อ๋อ หน้าร้อน
แห้งๆอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราถ้าเรามายืนกลางแดดมันก็จะร้อน แต่ข้อดีของเขาคือมีลมพัดโชยตลอด
ใช่ ใช่ครับ
หลังคุณชาญผมถามอีกเรื่องหนึ่งผม
ตอนนี้ก็มีลมแรง
มีมีลมโชยนะ ผมเปลี่ยนเรื่องเร็วมากคุณชาญ
ครับ
หลังคุณชาญนั่นมันเป็นภูเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ
นั่นคือภูเขาด้วย
ใช่ครับ
อ่า อย่างนี้ก็สบายเลย ถามต่อครับกลางคืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสวนอินทผลัมอะไรนะสวนปาล์มใช่ไหมฮะ
ปาล์มครับ
สวยเลย กลางคืนคุณชาญแถวเนี้ยเปี่ยวไหมครับ
อ่าไม่เปรี่ยวครับ
มีไฟถนน
มีไฟถนนมี
เงียบไหม
เงียบครับเงียบไม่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 ได้วุ่นวายเหมือนในตัวเขาเรียกอะไรตัวชุมชน
อ่า เงียบแต่ไม่เดียวดายเงียบแต่ไม่เปี่ยวเหมือนป่าช้า
ครับ ใช่
เงียบแต่มีเพื่อนบ้านเยอะ
มีนั่นก็เพื่อนบ้านนะครับ
ที่อยู่กันรอบๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถามคุณชาญคร่าวๆเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยหรือในกลุ่มนี้ประมาณสักกี่หลัง
โอ้เยอะครับเนี่ยครับเข้าไปตรงนี้ก็เป็นโอ้โหเป็นสิบสิบสิบกว่าหลังเลยครับ
ถ้าสมมุติคุณชาญคนไม่เชื่อมาดูแล้วเนี่ยกับ เค เอส Land เนี่ยกับของคุณชาญเนี่ยสองร้อยตารางวา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน หรือหนึ่งไร่เนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยไอ้คุดแดงเนี่ยไอ้ที่มีรั้วมีน้ำมีไฟแถมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่เชื่อว่ามีชุมชนเยอะมาถึงมาชมแล้วเนี่ยก่อนวางมัดจำพาขับรถดูได้ไหม
ได้ครับ
ขับรถตะเวน
อืม
สำรวจได้เลย
ได้ครับ
เผื่อจะได้ไปดูคราบน้ำว่ามันท่วมจริงไหมตามเสาไฟ
ครับ
ถ้าไม่มีคราบน้ำก็แปลว่าไม่ท่วมไปดูซิว่าร้านค้ามีไหม
ครับ ครับ
ไปดูซิว่าเรามาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยแถวเนี้ยมันเรียกนอกจากว่าเยอะแล้วเนี่ยอัธยาศัยเป็นยังไงได้หมด แถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรขายไหม
มีครับ
ข้าวผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวมันไก่
มีครับ มี มีครับ
อ่าสบายเลยเอ๊ะคุณชาญผมมีคำถามอีกแล้ววันนี้ถามจังเลยนะครับข้างหลังคุณชาญผมเห็นอะไรที่มันสูงๆนะ
ครับ อ๋อเป็นวัดครับวัดป่า
วัด วัดป่า
ครับ
เอ้าอย่างนี้วัดป่าก็ต้องมีเมรุแล้วคนก็ต้องกลัวผีดิ
ไม่มีเมนครับวัดป่าไม่มีเมนครับ
เป็นวัดป่าที่ไม่มีเมน
ใช่ครับ
มีพระสงฆ์ไหมครับ
มีครับ
เอ้าอย่างนี้คนแก่ก็ไปทำบุญได้ดิ
ได้ครับ
ข้ามถนนไปได้เลย
ครับ
พอมีชื่อไหมครับ
วัดป่าหนองหม้อแกงครับ
วัดป่าหนองหม้อแกงอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ
พระเยอะไหมถามหน่อย
อ่าไม่ไม่เยอะครับตรงนั้นไม่ไม่มีไม่กี่รูปครับ
เป็นวัดแนวสงบ
ครับ
อ่าหลายคนชอบไม่ใช่หรอกเขาชอบความสงบคุณชาญ
ครับ
ที่ถามเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบวัดที่วุ่นวายไม่ชอบวัดที่ติดในวัตถุชอบวัดป่าวัดสงบก็อันนี้ก็เหมาะได้เลย
ครับ
วัดป่าหนองหม้อแกง
ใช่ครับ
อ่าไปเดี๋ยวเราเดินกันไปสักหน่อยนึงจะถามคุณชาญเนี่ยผมเห็นแล้วรั้วแล้วอ่าเขาเรียกว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนที่ติดถนนลาดยางเนี่ย อ่าคาวบอยสามชั้น
ครับผม
แล้วที่เป็นรั้วลวดหนามนี่กี่ชั้นเส้นลวดหนาม
หกพันครับ
หกชั้นหมารอดยังยากเลย
ใช่
อ่าเอ้าพูดถึงเรื่องนี้คุณชาญนึกขึ้นได้อีกนะครับ
ครับ
โจรเป็นยังไง
ไม่มีครับ
โจรขโมยไม่มี
ครับ
เออ ยาเสพติดนะครับ
อ่าไม่มีครับ
มั่นใจเลย
ครับ
คุณชาญอยู่แถวนี้มารู้เรื่องรู้เลยว่าไม่มีพวกนี้
ครับ
สบายอกสบายใจได้
ครับ
คนมาอยู่คุณชาญกับที่คุณชาญสองร้อยตารางวาสี่แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็หนึ่งไร่เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยผมถามตรงๆจากใจเลยมีอะไรน่ากลัวไหม
ครับ ไม่มีครับ
ดินน้ำลมไฟภัยพิบัติ
ไม่ ไม่น่ากลัวเลยครับ
ภัยธรรมชาติ
ไม่น่ากลัวครับ
โจรขโมย
ไม่ครับ
ของกินของอยู่
หาง่ายครับ
อุ่นอกอุ่นใจได้
ครับ
อ้าวยังไงใคร
เราคัดมาให้แล้วครับ
อ่าใครอยากจะได้อยากจะชมก็ขอให้นัดมาเถอะผมว่ามันคุ้มค่าอีกหนึ่งที่นะครับและอย่างที่บอกมันมีเพื่อนบ้านอย่างที่บอกเนี่ยภูเขาลำเนาไพรเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับเอ้คุณชาญท่าม่วง
ครับ
ท่าม่วงเนี่ยคุณชาญบอกว่าถ้ามาเนี่ยให้ไป <coughs> วัดท่าม่วงใช่ไหมครับ เอ้ยขอโทษวัดถ้ำเสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
อ่า อย่างเราเนี่ยเมื่อกี้คุณชาญบอกกี่กิโลนะ
ประมาณสิบสามสิบสี่โลครับ
อย่างนี้คุณชาญครับคนที่จะมาดูที่เราเนี่ยกลัวเสียเที่ยวถือโอกาสมาเที่ยวด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
ไม่ต้องมาดูที่เราอย่างเดียว
ใช่
มีอะไรน่าเที่ยวบ้างท่าม่วง
เอ่อถ้าท่าม่วงที่อ่า ดังๆถ้าเป็นแนวธรรมชาติก็จะเป็นวัดเนี่ยครับ วัดที่เขาวัด วัดอ่าวัด วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือ
ถ้าเป็นคาเฟ่ดังๆก็มีนากาแฟ
มีนากาแฟ
ใช่
มีเขื่อนด้วยดิ
ครับ
เขื่อนอะไรนะจำไม่ได้
เขื่อนเขื่อน
คือไม่ไม่กองปะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเขื่อนเขาจะเล็กนะครับไม่ได้เป็นแบบที่ท่องเที่ยวแบบเหมือนที่
อ๋ออยู่ใกล้ ไม่ใหญ่มาก
ไม่ใช่เขื่อนสี
อ่า อ่าเป็นเขื่อนที่ไม่ใหญ่มากแต่คนเนี่ยขับรถมาเที่ยวได้โอ้อีกหลากหลายที่คนจะมาเที่ยวท่าม่วงนะครับ
ใช่ครับ ครับ ของกินของป่าอาหารป่าอย่างเงี้ยมีครับ
อ้าวทำไมมันมาจากไหนอะ
เอาก็ที่เมืองกาญนี่เขาจะอ่าร้านพวกอาหารป่าแถวๆวัดถ้ำวัดบ้านวัดถ้ำเสือครับเยอะ
อ๋อเขาเรียกว่าเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองที่มีธรรมชาติมีป่าเขาลำเนาไพรมีแม่น้ำเยอะจะกี่ฤดูนี่ก็มีแต่แหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นของกินของใช้อาหารป่านี่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ท่าม่วงนี่ก็คือถือว่าไม่ไกลเลย
ไม่ไกลครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพคุณชาญเราต้องไปเมืองกาญก่อนหรือไปท่าม่วงก่อน
อ่าถ้ามาจากกรุงเทพท่าม่วงถึงก่อนครับ
ท่าม่วงถึงก่อนอีก
ใช่
ไม่ต้องเขาเรียกว่าเตลิดไปเมืองกาญ
ไม่ต้องครับ
จากนี่ไปเมืองกาญตัวจังหวัดนี่ไกลไหม
ประมาณยี่สิบกว่าโลครับ
อ้าวอย่างนี้ถึงก่อนก็สบายเลยสิฮะ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
คุณชายมี เอฟ ซี เขาถามว่าแน่อ่ามั่นใจใช่ไหมขึ้นชื่อว่าท่าม่วงเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยโฉนดคุดแดงชัวร์ๆมั่นมั่นใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมถึงมั่นใจล่ะครับ
เนี่ยครับโฉนดพร้อมโอนแล้วครับ
โฉนดอยู่ในมือ
ใช่
อ่าท่านผู้ชมนี่ผมพูดทวนนิดนึงนะครับสองร้อยตารางวา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งไร่เจ็ดแสนกว่าบาทท่าม่วงกาญจนบุรีกับ เค เอส Land นะครับนี่ใครเข้ามาชมแล้วชอบอย่าลืมดิขอหัวใจรัวๆสักคนละสิบดวงหน่อยโอ้โห TikTok คนเข้ามาดูเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
แอปสีฟ้าแอปสีแดงเต็มไปหมดเลยนะครับสงสัยยังไงโทรหาคุณชาญได้นะบางคนไม่ค่อยเขาเรียกว่าข้อมูลฟังไม่ทันโทรมาเถอะไอ้เบอร์ที่แกถืออ่ะศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด สอง ผมทวนอีกนิดนึงคุณชาญแต่เดี๋ยวไปพูดกันตรงถนนหน่อยนึง
ครับ
ถ้ามาซื้อคุณชาญเนี่ยผมขอพูดของของแถมนะ มีอะไรบ้างนะที่ให้อ่ะ มีน้ำ
ครับผม
มีไฟ
ครับ
มีรั้ว
ครับ
มีค่าโอน
ครับ
มีอะไรอีกครับสัญญาณมือถือเป็นยังไง
ดีครับ
มีอินเทอร์เน็ตแถวนี้ไหมครับ
มีครับ
สายอินเทอร์เน็ตอะนะสายไฟเบอร์นะ
อ๋อสายไฟเบอร์อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับ
อ่าแต่ผมว่าข้างๆข้างเคียงนี่น่าจะมีแน่นอนนะครับ ผมทานผมถามอีกนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวยืนถามตรงหน้าถนนเนี่ยกลางคืนผมถามต่อแต่ต้องถามเบาๆเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยวผมโดน <laughs> กลางคืนเนี่ยเพื่อนบ้านแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยนะ กินเหล้าเมายากันเสียงดังไหม
ไม่ครับ
ไม่มี สงบเหมือนกัน
สงบครับ
แล้วอย่างนี้คุณชาญบางคนเขาอยากจะได้ที่ที่เอาไปเลี้ยงหมาเขาพูดอย่างนี้เลยนะมี เอฟ ซี ถามผมเยอะเลยอยากจะได้ที่ไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่ที่มันไม่ไม่รบกวนใครคุณชาญแล้วก็พูดง่ายว่ามีความเป็นส่วนตัวตรงนี้ตอบโจทย์ได้ไหม
ตอบโจทย์ครับ
ทำได้เลย ทำไมคิดว่าทำได้ครับ
เอ่อตรงนี้เราเป็นที่โล่งอะครับ
ที่มันโล่ง
ใช่แล้วถ้าเราเลี้ยงหมาแบบไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นฟาร์มหมาอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องธรรมชาติที่ว่าหมาเขาก็อยู่ได้วิ่งเล่นได้ครับ
ไม่ไปรบกวนใครเขา
ใช่
ถามคุณชาญต่อนะครับอย่างเงี้ยที่ของเราเนี่ยเมื่อกี้ผมถามไปตอนต้นแล้วจะเอาไปเลี้ยงไอ้เนี่ยคุณชาญเอ่อขอโทษจะเอาไปขายของนะครับนอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วจะไปขายของโชว์หงโชว์หวยอย่างเงี้ยถามคุณชาญกลับนะครับ จะขายอะไรได้บ้าง
ก็ของสดก็ได้ครับหรือว่าของอ่าอาหารแห้งได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ร้านข้าวก็ได้
ได้หมดเลย
ใช่
ขายของเป็นเรื่องง่ายคุณชาญแต่ขายได้เป็นเรื่องยากถามหน่อยว่าขายแล้วจะมีคนซื้อไหมอ่ะ
อ่ามีครับ ก็
คนที่ไหนจะมาซื้อ
ก็เนี่ยแหละคนในชุมชนนี่แหละครับเพราะว่าร้านโชห่วยก็มีครับตรงนั้นนะ
อ๋อ รถที่มันผ่านเนี่ยจอดกินได้
ใช่ครับ
จอดซื้อได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอกคนเฒ่าคนแก่ที่ผมถามอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยเขามีเงินนะแต่เขาอยากจะแบบไม่ไม่ ไม่อยากเหงาอ่ะอ่าอยากจะขายของอย่างเงี้ยอ่าแก้เหงาคนแก่อ่ะทำได้เลย
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะคุณชาญเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็สบายอกสบายใจอย่าลืมนะท่านผู้ชมใครสนใจยังไงโทรหาคุณชาญได้คุณชาญแล้วไอ้ฝั่งที่คุณชาญเดินเนี่ยฝั่งซ้ายนี่เนี่ยข้างหลังข้างหน้าเนี่ยมันไฟอะไรอ่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์ครับ
ไฟโซลาร์เซลล์โอ้มันมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับไปถึงสุดโครงการเราเลยครับเลยไปอีกด้วย
โอ้โห หน้าโครงการนี้มีทุก เป็นสิบต้นเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ผมเห็นอยู่ข้างนึงเนี่ยเดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก่อนนะฮะ
ครับ
ผมเห็นสองแปลงสามแปลงอะไรเนี่ยคุณชาญเดี๋ยวเดี๋ยวคุณชาญอาจจะฝากเลี้ยวข้างในนิดนึงเพื่อความปลอดภัยแล้วจะได้ดูตัวอย่างแปลงข้างๆด้วยท่านผู้ชม ผมเห็นแปลงข้างๆเนี่ยฮะเขาถมดินแล้ว
อ่าใช่ครับ
แสดงว่ายังขายไม่ได้
ขายได้แล้วครับ
ขายได้แล้ว
โอนไปแล้ว
โอนไปแล้ว
ใช่ลูกค้าก็ถมเลย
เขาถมเลย
ใช่ครับ
พื้นที่เท่าไหร่
แปลงนี้อ่าสามงานก็กว่าครับเกือบเกือบไร่
พอทราบไหมว่าถมดินขนาดนั้นน่ะใช้เงินเยอะไหม
อ่าเขาใช้ไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงครับดินดินดีด้วยนะครับพี่บอย
แสดง ดินที่ไหน
อ่าดินหน้าดินแถวๆเนี้ยครับ
เอ้าอย่างนี้แสดงว่าคนซื้อเนี่ยทำแบบเขาได้เลย
ได้เลยครับ
ซื้อแล้วถมได้เลย อ่าอย่างนี้ก็สบายถมเท่าถนนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณชาญแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาตรงนี้นิดนึง
ครับ
ที่แปลงข้างๆเนี่ยสามงานกว่าเนี่ยเขาถมดินอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แสดงว่าน้ำมันท่วมใช่ไหมล่ะเขาถึงถม
เออไม่ใช่ครับไม่ได้ท่วมครับ
แล้วเขาถมทำไมล่ะ
เขาอยากปรับให้ตอนสร้างบ้านแล้ววิวมันตัวบ้านสูง
อ๋อ
ภูมิทัศน์นะครับ
อ้าวอย่างนี้พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเพื่อนบ้านที่เขาซื้อไปก่อนหน้าเราเนี่ยเขาจะสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเขาเลยถมอีก
ใช่ครับ
ถมก่อนสร้างอย่าไปสร้างบ้านแล้วถมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าอย่างนี้ก็คุ้มเลยสิ
ครับ
เมื่อกี้ผมฟังผิดหรือเปล่าไม่รู้แปลงข้างๆเราสามร้อยตารางวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยเล็กสุดเท่าไหร่นะ
สองงานครับ
เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
สี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับ
สี่แสน
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่น
เก้าพัน
เก้าพัน
ครับผม
อ่าแล้วถ้าหนึ่งไร่ล่ะ
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันครับ
ก็ต่างกันหน่อยเดียวอ่าถ้าซื้อสองแปลงคุณชาญติดกันมีไหม
ก็และเจ็ดหกเก้าครับ
ยังมีอยู่
มีครับ
อ่าใครสมมติเราอยากได้สองไร่มีไหมสองไร่
มีครับ
ยังได้อยู่
ใช่
ให้โทรมานะท่านผู้ชมแต่เหลือไม่เยอะแน่นอน
ครับ
ก่อนไปคุณชาญครับเนี่ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะผมหมุนตัวอีกสักรอบหนึ่ง เอฟ ซี ถามเข้ามาเต็มเลยดูภูเขาท่านผู้ชมดูภูเขาลำเนาไพรนะนี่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 ให้ดูด้านนู้นมีบ้านคนใช่ไหมฮะบ้านคนที่ห้อมล้อมไม่หมดแล้วนะครับ อ่ะคุณชาญมีอะไรอยากจะฝาก เอฟ ซี สักหน่อยไหมสำหรับครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
อ่า ครับใครหาที่สองร้อยตารางวาหรือหนึ่งไร่อะครับก็อยากให้ มองแปลงเนี้ยเป็นตัวเลือกครับเข้ามาดูได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
มาเที่ยวมาชมกัน
ใช่มาพูดคุยกันมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อีกจุดหนึ่งคุณชาญผมถามถามแทนใจคนซื้อแล้วกันนะ
ครับ
สมมุติว่าวางมัดจำเท่าไหร่นะ
สามหมื่นครับ
ไอ้ไอ้ไอ้พังตู่ไอ้ท่าม่วงไอ้กาญจนบุรีสองร้อยตารางวาสี่แสนสองหมื่นเก้าพันเนี่ย
ครับ
วางจองสามหมื่น
ครับ
หนึ่งไร่วางเท่าไหร่
ก็อ่าตอนแรกตอนแรกผมก็จะอยากคิดห้าหมื่นแต่ว่าตอนนี้โฉนดมันออกแล้วผมก็ขอราคาเดียวกันไปเลยสามหมื่น
อ่า ผมถามตรงนี้วัตถุประสงค์ผมไม่ได้ถามอย่างอื่นเลยนะครับผมถามว่าวางจองแล้วจะโกงไหม
ไม่โกงครับ
ไม่โกง
ใช่
ไม่หนี
ไม่มีไม่หนีครับ
ไม่หาย
ไม่ไม่หนีเพราะว่าผมขายมานานแล้วครับ
อ่าทำสัญญาไหมครับ
ทำครับ
อ่าท่านผู้ชมแล้วผมการันตีให้คุณชายอีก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 เคสอีกหนึ่งอีกคนหนึ่งเลยนะว่าเขาไม่หนีแน่นอนนะครับถ้าไปดูในสื่อออนไลน์นี้ไปดูยังไงคุณชาญ
ก็อ่า ชื่อเพจ Facebook ครับเคสแลนด์
เค เอส แลน เข้าไปดูในนี้ได้เลย
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าเราไม่หนีไม่หายแล้วก็มีลูกค้า
มีประวัติการขายที่ดีครับ
ตั้งแต่คุณชาญขายมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แรกเลย เค เอส แลน เนี่ยขายถึงสามรายไหม
เกินครับ
หัวเราะ <laughs> หลายสิบรายแล้วเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเกราะป้องกันภัยมนุษย์ก็คือความดีที่เราทำนี่แหละความซื่อสัตย์นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะหลายคนเขากลัวไม่กี่อย่างคุณชาญกลัวน้ำท่วมกลัวว่าซื้อที่แล้วราคาแพงกว่าปกติซื้ออะไรนะกลัวคนขายจะโกงกลัวเพื่อนบ้านไม่ดีกลัวภัยพิบัติทางธรรมชาติกลัวของอยู่ของใช้ของกินไม่มีเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
อ่ะ
สบายใจได้ครับ
อย่าลืมนะผู้ชมถ้าสงสัยยังไงก็โทรมาหาคุณชาญนะครับเบอร์ที่แกถือไว้เนี่ยนะเบอร์เบอร์เดียวเลยนะครับ
ครับ
เบอร์ไลน์ด้วยป่ะ
เอ่อ add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้ครับ
ไอ้ศูนย์เก้าสาม
ใช่ครับ
เจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสอง
ใช่ครับไลน์ก็จะเป็นของคุณจอยเบอร์นี้ครับ
อ่ะโทรมาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณชาญมากสำหรับครึ่งชั่วโมงนะครับขอให้ เค เอส Land เนี่ยปิดโครงการตรงนี้ที่พังตุท่าม่วงกาญจนบุรีสองร้อยตารางวาสี่แสนกว่าบาทหนึ่งไร่เจ็ดแสนกว่าบาทได้โดยไวแล้วก็มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะสบายใจได้ท่านผู้ชมภัยพิบัติไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวนะครับมาดูด้วยตาตัวเองแล้วกันสิบปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณชาญมากนะครับท่านผู้ชมโทรมาตอนนี้ได้เลยก่อนที่มันจะหมดนะ ไปแล
ค้รับ
ว